คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขดับ โทษนะครับ เลขเด่นสามเลข แต่ละสูตร แต่ แต่ละสูตรเข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่สอง บวกด้วยแถวที่สาม บวกด้วยแถวที่สิบ และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกได้ห้า ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ สิบหก สิงหาคมปี หกหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกหก สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด เลขท้ายสองตัวล่างงวดที่ สิบหก สิงหาคมปี หกหก ออกหกเจ็ด ก็เข้าเลขเจ็ดนะครับ เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งกันยายนปี หกหก สูตรที่หนึ่งได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างคือเลขหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง ก็เข้าเลขหนึ่งนะครับ เข้าเป็นงวดที่สอง งวดที่สามก็เข้าเลขหก งวดที่สี่ก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็เข้าเลขหกนะครับ เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่สี่ติดต่อกัน มาดูกันนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมปี หกหก ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมปี หกหก เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบ ก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่เจ็ด และบวกด้วยแถวที่เก้า สามครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยเจ็ดก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ สิบหก สิงหาคมปี หกหก ก็จะใช้ผลของงวดที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกหก สี่บวกสองเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดเป็นสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด เลขท้ายสองตัวล่างงวดที่ สิบหก สิงหาคมออกหกเจ็ด ก็เข้าเลขเจ็ดนะครับ เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองก็เข้าเลขหนึ่ง งวดที่สามเข้าเลขหก งวดที่สี่ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่างหกหก ก็เข้าเลขหกนะครับ เข้าเป็นงวดที่สี่ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้เลขเด่นสี่ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่สองบวกได้แถวที่ห้าบวกได้แถวที่แปดบวกได้แถวที่สิบเอ็ด และบวกได้แถวที่สิบห้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกได้หนึ่งก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบหกสิงหาคมปีหกหก ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีหกหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ดเลขท้ายสองตัวล่างออกหกเจ็ดก็เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองก็เข้าเลขหนึ่ง งวดที่สามเข้าเลขหก งวดที่สี่ก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็เข้าเลขหกนะครับเข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่สี่ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง งวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ